สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับเพื่อนๆนักสะสมครับวันนี้ Siam Channel ครับจะพาทุกท่านมาดูเหรียญ1บาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 แบบนี้ หลายคนที่มีอยู่ในมือนะครับยังจับจ่ายใช้สอยกันอยู่นะครับในท้องตลาดแต่บางท่านนั้นไม่สังเกตว่าเหรียญ1บาทแบบนี้อาจมีราคาซื้อขายในกลุ่มนักสะสมนะครับวันนี้ Siam Channel ก็จะประกาศรับซื้อและก็ประกาศรับแลกของเพื่อนๆนั่นเองหากเพื่อนๆสังเกตตามจุดที่เราจะพูดคุยกันดังต่อไปนี้นั้นจะมีราคาอย่างแน่นอนนะครับในส่วนของช่องทางการติดต่อนั้น Siam Channel จะขึ้น QR Code และก็ ID Line ให้กับเพื่อนๆสามารถติดต่อเราได้นะครับเพราะฉะนั้นอยากรบกวนเพื่อนๆนักสะสมนะครับโปรดชมคลิปไปแบบช้าๆฟังคำบรรยายฟังคำอธิบายให้ชัดเจนว่าแบบไหนพศอะไรนะครับที่ทำให้มีราคารับแลกและราคารับซื้อจาก Siam Channel เป็นลักษณะแบบไหนไปดูกันครับ ทุกท่านครับก่อนที่เราจะไปดูเหรียญที่รับแลกวันนี้ขอมาดูเหรียญรับซื้อที่เราประกาศรับซื้อของเพื่อนๆนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่านะครับมีสมาชิกนะครับไถ่ถามเข้ามาจำนวนมากหลายคนส่งเหรียญลักษณะดังต่อไปนี้เข้ามาหาเรานะครับแล้วบอกว่าคุณรับซื้อจริงไหมนะครับคุณซื้อจริงหรือเปล่านะครับพอเราบอกว่านะครับแบบนี้เรายังไม่รับนะครับเพื่อนๆก็รู้สึกน้อยใจเรานิดหนึ่งเนื่องจากว่าอะไรครับเนื่องจากท่านดูคลิปของเราไม่จบหรือบางท่านนั้นดูแล้วไม่เข้าใจนั่นเองวันนี้ Siam Channel จะมาชี้จุดสำคัญที่ทำให้เหรียญกาญจนาภิเษกนะฮะ10 บาทแบบนี้2สีแบบนี้แล้วมีราคาซื้อขายและ Siam Channel ก็ยังรับซื้อนะฮะของเพื่อนๆด้วยนะครับสังเกตดูดีๆนะครับส่วนใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆที่ส่งเข้ามานะครับบางท่านนั้นมีการเลื่อนผ่านคลิปครับนะฮะก็บอกว่านี่คือบล็อกไทยบล็อกอิตาลีแน่นอนครับเหรียญรุ่นนี้นั้นมี2บล็อกด้วยกันนะฮะทั้งกองกษาปณ์ไทยและก็จากนอกนั่นเองนั่นคืออิตาลีนั่นเองนะฮะสังเกตง่ายๆคือนะครับการยกระดับตรงนี้นะครับหากยกระดับขึ้นนั้นคือนะฮะบล็อกไทยนะครับแต่ถ้าชิดขอบนั้นคือบล็อกอิตาลีนะฮะทั้ง2บล็อกนี้ผมต้องบอกเพื่อนๆว่ายังหาพบเจอกันได้ง่ายนะฮะแต่เหรียญที่บล็อกที่หายากนะฮะตามการวิเคราะห์ของเราคือบล็อกไทยนั่นเองนะครับแต่บางท่านก็เล่นหากันในบล็อกนอกนะฮะแต่ตามการค้นคว้าจากเหรียญจำนวนมากของ Siam Channel บล็อกไทยแบบนี้หายากกว่านั่นเองนะครับเพื่อนๆครับหลายท่านไม่เข้าใจใช่ไหมครับบางคนนั้นนะฮะก็ดูเหรียญนะก็ดูเหมือนของผมถูกไหมฮะมันก็เหมือนที่ผมรีวิวถูกไหมครับหลายคนเข้าใจแบบนั้นเนื่องจากว่านะครับเพื่อนๆไม่ฟังคำบรรยายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการฟังคำบรรยายจะขายได้จริงกับ Siam Channel ซื้อคือซื้อครับแนะนำคือแนะนำนะฮะบางครั้งนั้นเราบอกเหรียญแนวโน้มที่จะมีราคาในอนาคตให้เพื่อนๆเก็บไว้ก่อนนั่นเองนะครับแล้วก็พอวันหนึ่งพอมีราคา Siam Channel ก็มาประกาศรับซื้อของเพื่อนๆไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นดูคลิปให้ละเอียดนะครับแบบไหนแนะนำแบบไหนซื้อ ซื้อคือซื้อนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นช่องทางติดต่อไม่ต้องกังวลใจ Siam Channel จะขึ้น QR Code ให้ในช่องกันแล้วกันนะฮะในส่วนของคลิปแต่ละคลิปที่เราประกาศรับซื้อครับเพื่อนๆครับเนื่องจากว่า Siam Channel นั้นมีสมาชิกใหม่นะครับมีนักสะสมมือใหม่เข้ามาจำนวนมากนะฮะส่งข้อความมาแต่ละวันนั้นเป็นพันลายนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆนะฮะเพราะฉะนั้นขออนุญาตตอบคำถามของสมาชิกใหม่เราด้วยนะครับเนื่องจากเพื่อนๆนะครับยังไม่เข้าใจนะครับส่งมาได้นะครับสอบถามได้ Siam Channel ชอบอ่านและชอบตอบนะครับมาดูกันครับเหรียญลักษณะลังต่อไปนี้นั้นที่เพื่อนๆส่งมานะครับหลายคนเข้าใจแบบนี้ครับเข้าใจว่าเหรียญแบบนี้นั้นมีราคาซื้อขายนะครับในกลุ่มนักสะสมนะครับถามว่าปกตินั้นมีการเล่นหากันไหมมีครับแต่ราคาไม่แรง Siam Channel ยังไม่ประกาศรับซื้อเหรียญที่มีลักษณะแบบนี้ยังไม่ซื้อนะครับเพื่อนๆดูให้ดีนะฮะดูเหรียญผมให้ดีหรือท่านมีเหรียญแบบนี้ที่อยู่ในมือนะฮะกาญจนาภิเษกนะฮะ10 บาท2สีของในหลวงรัชกาลที่9หยิบขึ้นมาเลยครับแล้วมาหมุนตามผมครับถ้าตรงที่ผมหมุนนั้นผมซื้อ 100% นะครับสังเกตดูครับเพื่อนๆนี่คือเหรียญปกตินะแบบนี้ยังไม่ซื้อนะครับยังไม่ซื้อนะเพื่อนๆอย่าเข้าใจผิดนะครับนี่คือเหรียญปกติถ้าเพื่อนๆหมุนกลับมาแบบนี้สังเกตดูนะฮะอันดับแรกคือนะครับพระบรมรูปของพระองค์ท่านเนี่ยพระพักตร์จะตรงแบบนี้ถูกไหมครับตรงขึ้นแบบนี้นะสังเกตดูนะครับพอหมุนกลับมานะครับเพื่อนๆสังเกตดูหมุนกลับมาแล้วด้านหลังก็ตรงขึ้นเหมือนกันนะฮะแบบนี้เรายังไม่ซื้อนั่นเองนะฮะยังไม่มีราคารับซื้อจากทางช่องนะครับแต่เหรียญที่ผมประกาศรับซื้อของเพื่อนๆเป็นลักษณะแบบนี้เพื่อนๆดูเหรียญแรกแล้วถูกไหมฮะเอาละเอียดเลยนะครับฟังให้จบแล้วจบเลยนะฮะฟังให้จบและขายได้จริงครับผมนะฮะสังเกตดูครับ นี่ฮะสังเกตดูนะครับนี่ฮะพอหมุนกลับมาของผมเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ เนี่ยจะไม่ตรงขึ้นทิศทางเดียวกันครับสังเกตดูครับเพื่อนๆเห็นไหมครับของผมจะขวางนี่คือเหรียญแรกนะแบบนี้ผมก็ซื้อนะครับประเมินราคาได้นะครับแบบนี้ผมก็ซื้อมาดูเหรียญที่2นะฮะนี่ฮะ ดูอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเกิดขึ้นจริงครับเพื่อนๆไม่ต้องกังวลใจถ้าผมไม่มีตัวอย่างเพื่อนๆก็อาจจะบอกว่าเป็นไปไม่ได้ impossible นะครับแต่มีจริงๆครับเพื่อนๆสังเกตดูเหรียญที่2ครับสังเกตดูนะครับนี่ฮะแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่หมุนช้าๆก็ได้เนี่ยเห็นไหมครับ นี่ครับนี่หมุนช้าๆก็ได้เห็นไหมฮะเพื่อนๆครับสังเกตดูเหรียญลักษณะแบบนี้นั้นก่อนที่จะ นำมาประเมินราคาหรือนะฮะมา อะไรต่างๆนะครับจับซื้อเข้ามาหรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆสังเกตดูขอบด้วยนะครับหากขอบไม่เนียนไม่ชิดแบบนี้อย่าไปรับมานะครับอาจจะเป็นเหรียญที่นะฮะเขาทำขึ้นมาก็ได้เพราะฉะนั้นก็ด้วยความรักและห่วงใยจากใจ Siam Channel นะครับถึงเพื่อนๆนะครับ ก็ดูกันให้ละเอียดนิดนึงก่อนที่ส่งมาประเมินราคาหรือจะซื้อของเขาเข้ามาเก็บสะสมนั่นเองนะครับมาชมกันต่อครับในส่วนของ2เหรียญนี้เหรียญ1บาทนะฮะธรรมดาที่ไม่มีอะไรพิเศษมากมายแต่มีบางจุดทำให้มีราคาแตกต่างกันและ Siam Channel ก็จะประกาศรับแลกของเพื่อนๆในคลิปนี้ด้วยนะครับเป็นลักษณะแบบไหนจุดสำคัญตรงไหนไปดูกันครับ เพื่อนๆนักสะสมครับนี่คือเหรียญ1บาทที่เราจะมานำเรียนเสนอให้กับเพื่อนๆหามาแลกกับเรา แลกได้จริงนะฮะกับ Siam Channel นะครับหากเพื่อนๆหาเจอดูไม่ยากครับ2เหรียญนี้แต่มีบางจุดนั้นแตกต่างกันแค่นั้นเองนะฮะทำให้ราคารับแลกนั้นแตกต่างกันครับเหรียญ1บาทนะครับที่เพื่อนๆนะฮะมีอยู่ในมือแบบนี้ถ้าใครยังชมอยู่และล้วงกระเป๋าสิครับเจอเหรียญ1บาทแบบนี้ไหมครับถ้าเจอแล้วฟังคลิปนี้แล้วดูจุดสำคัญตามที่ผมแนะนำณขณะนี้นะครับนะฮะเพื่อนๆจะขายได้จริงกับ Siam Channel จะซื้อของเพื่อนๆจริงครับเหรียญ1บาทแบบนี้ครับล้วงกระเป๋าเข้ามานะฮะอยู่ในลิ้นชักอะไรเอาออกมาเอามาดูซินะครับว่าตรงกับของผมไหมนะครับถ้าตรงนะฮะผมรับซื้อรับแลกนะครับนะฮะเหรียญแรกนี้รับแลกสูงถึง200บาทเหรียญที่2จะแลกถึง500บาทนะฮะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็สามารถที่จะดูจุดของผมไปเรื่อยๆครับสังเกตดูครับด้านหน้านั้นเป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่9เหมือนกันมีคำว่าภูมิพลอดุลยเดชไหมนะครับมีคำว่ารัชกาลที่9ไหมนะครับนี่คือเหรียญปกตินะฮะที่เราพบเจอนะครับเหรียญรุ่นนี้ก็จะเป็นขอบเฟืองนะฮะดูสวยงามแบบนี้ครับเพื่อนๆครับบางท่านนั้นไปเจอขอบรื่นๆนั้นเป็นกลมๆนั้นผมบอกเลยนะครับว่าเหรียญนั้นตกถังเครื่องซักผ้ามานะครับเพราะฉะนั้นเป็นเหรียญที่ชำรุดนะฮะถ้าไปกองกระสาบหรือกรมธนารักษ์นั้นเขาจะให้ครึ่งราคานะครับมาดูแบบนี้ครับเห็นไหมฮะเป็นขอบเฟืองที่ดูสวยงามแต่ด้านหลังเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆนะฮะสังเกตดูนะครับนี่คือเหรียญแรกนะครับที่จะรับแลกของเพื่อนๆนะครับในราคา200บาทนะเห็นไหมฮะดูง่ายๆครับเพื่อนๆครับแต่ขายได้จริงเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็หาดูนะครับนี่ฮะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับด้านหลังนั้นมีคำว่าประเทศไทยมีคำว่าพศเนี่ยจุดสำคัญอยู่ตรงนี้ครับอยู่บริเวณนี้ครับก็คือมีคำว่า1บาทแล้วก็จุดสำคัญที่สุดคือพศนั่นเองพศ2529ครับผมยังรับแลกอยู่นะครับเหรียญนี้คือรับแลกนะฮะในราคา200บาทนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนั้นขึ้นอยู่กับสภาพด้วยนะฮะหากมีสภาพสวยๆคมๆนั้นนะครับก็จะมีอีกราคาหนึ่งหากมีสภาพที่ทรุดโทรมนั้น ราคาก็จะต่ำลงถ้าทรุดโทรมมากๆเราก็ไม่รับนั่นเองนะครับเพื่อนๆครับสังเกตดูครับนี่คือปี 2529 ครับ นะฮะดูให้จบนะครับแล้วเหรียญนี้แตกต่างอย่างไรนะฮะตรงนี้200ทำไมตรงนี้500นั่นเองนะครับเพื่อนๆดูจุดตามที่ผมบอกเลยนะครับหยิบเหรียญขึ้นมาและดูตามจุดที่ผมบอกนะฮะขายได้จริงแลกได้จริงนะฮะที่ Siam Channel เดี๋ยวขึ้น QR code กับในส่วนของ ID Line ให้นะครับเดี๋ยวขึ้นให้ก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวเพื่อนๆดูคลิปไม่จบเดี๋ยวติดต่อผมไม่ได้ขออนุญาตขึ้น QR code ก่อนครับก่อนที่จะไปเหรียญที่2นะครับ นี่คือ QR code ของช่อง Siam Channel ครับ ยิงเลยครับเพื่อนๆยิงไว้ครับ นะฮะเพื่อติดต่อเรานะครับแล้วก็ขออนุญาตบอก ID Line ด้วยครับ Siam Channel 999 VIP ครับเป็นภาษาอังกฤษตัวเล็กนะฮะพิมพ์ยาวไม่ต้องเว้นวรรคครับ Siam Channel 999 VIP ครับนี่คือ ID นะครับเมื่อสักครู่นั้นเป็น QR code ครับนี่ครับคือเหรียญนะครับ1บาทปี 2529 ครับเหรียญรุ่นนี้มีกระบวนการผลิตสูงถึง4,200,000 เหรียญนะครับแต่เหรียญรุ่นนี้ครับเหรียญที่2ที่ผมจะพูดคุยด้านหน้านี่เหมือนกันเนี่ยเห็นไหมครับนะฮะเหมือนกันนะครับไม่มีอะไรพิเศษนะครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับดูให้จบดูตามจุดก็ขายได้แล้วนะครับแลกได้แล้วนะครับไม่ต้องกังวลใจนะครับนี่ฮะ เหมือนกันนะฮะด้านหน้าเป็นพระบรมรูปของพระองค์ท่านเหมือนกันดูง่ายมากครับด้านหลังยิ่งดูง่ายกว่าครับนี่ฮะ นี่ฮะ เห็นเพื่อนครับ เหมือนกันเลยนะครับนะฮะเหมือนกันเลยนะครับสองเหรียญนี้เหมือนกันพศเดียวกันด้วยนะฮะหลายท่านอาจสังเกตว่านะครับเอ๊ะพศเดียวกันทำไมคุณ รับแลกราคาแตกต่างกันอยู่ที่สภาพหรือเปล่าสภาพก็มีความจำเป็นครับเพื่อนๆครับแต่ว่าจุดหนึ่งครับหลายๆท่านยังไม่สังเกตใช่ไหมครับว่าจุดที่ทำให้ราคาแตกต่างกันนั้นคืออะไรนี่คือเหรียญแรกครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับเหรียญแรกนั้นนะครับเป็นพศเดียวกันเลยนะฮะเป็นพศ2529 เหมือนกันนะครับดูนะฮะดูนะฮะเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะเป็นรูปอะไรเหมือนกันหมดไม่ใช่ว่าเสียงตรงนะฮะสังเกตดูนะครับนี่คือจุดที่ท่านควรสังเกตคือบริเวณนี้นะครับเพื่อนๆนะฮะจุดนี้นะฮะ เพื่อนๆนักสะสมครับยิ่งเป็นมือใหม่นะฮะยิ่งสังเกตจุดให้สำคัญครับฟังคำบรรยายด้วยนะครับจะได้ประโยชน์นะครับนี่ครับบริเวณที่เป็นหลังคานี่ฮะศาลาเนี่ยนะฮะตรงที่เป็นช่อเนี่ยฮะช่อฟ้าเนี่ยนะฮะ ตรงนี้จะสั้นถูกไหมครับแต่เหรียญนี้ครับ สังเกตดูครับ จะยาวเห็นไหมครับเพื่อนๆ แตกต่างกันนะครับเดี๋ยวผมให้ดูแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะครับ ดูช้าๆเนาะเพื่อนๆเนาะเนี่ยจะได้เข้าใจนะครับขออนุญาตนิดนึงเหรียญมันเล็กนะครับ Siam Channel ซื้อคือซื้อนะครับแนะนำคือแนะนำนะครับไม่ต้องกังวลใจนะครับ นี่เห็นไหมครับเพื่อนๆสังเกตดูนี่ฮะ ตรงนี้จะสั้นเห็นไหมครับเป็นพศเดียวกันนะเนี่ยมีคำว่าประเทศไทยเห็นไหมฮะมีคำว่าพศ2529พศเดียวกัน มีคำว่า1บาทเหมือนกันเห็นไหมฮะแต่ตรงนี้จะแตกต่างกันคือช่อเนี่ยจะสั้นกว่าเหรียญแรกนะฮะตรงนี้รับแรก200นะครับต้องอยู่ที่สภาพด้วยนะครับในการประเมินราคาจำเป็นมากครับสภาพจำเป็นมากแต่เหรียญนี้นั้นจะยาวเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ จะแตกต่างกันครับเพื่อนๆนะฮะสองเหรียญนี้แตกต่างกันอย่างแน่นอนนะฮะสภาพของเหรียญนั้นจะบ่งบอกถึงราคาที่รับแลกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็นะฮะเวลารับแลกนะฮะในส่วนของการรับซื้อเช่นกันนะครับกับ Siam Channel นั้นก็รบกวนเพื่อนๆนะครับโปรดชมคลิปไปแบบช้าๆฟังคำบรรยายด้วยนะครับหากฟังไม่ทันผมพูดเร็วเกินไปหรือยังไงเพื่อนๆรีกลับไปฟังครับนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับหากเพื่อนๆดูคลิปจนจบนั้นเพื่อนๆขายได้แน่นอนนะครับกับ Siam Channel นะครับซื้อจริงนะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนนะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อนๆครับเพื่อไม่ให้ท่านพลาดในคลิปใหม่ๆสาระดีๆจากทางช่องนั่นเองเหรียญไหนมีแนวโน้มจะมีราคา Siam Channel จะรีบมา บอกกับเพื่อนๆนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็รีบเก็บสะสมไว้วันข้างหน้ามีราคาก็ปล่อยออกมาขายนั่นเองนะครับบางท่านก็เก็บสะสมได้นะครับขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนั่นเองนะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ครับกดกระดิ่งไว้เพื่อไม่ให้พลาดในคลิปใหม่ๆจากทางช่องครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ